ยูนิต Flash Sale 7 วันหั่นราคา เรามีเวลาเพียง 7 วันกับดีลด่วนหั่นราคา เฉพาะรายการนี้ค่ะ กับโครงการนี้เลยค่ะ Hampton Sriracha ที่มาพร้อมกับยูนิตการลงทุน 2021 ห้องแบบ one bedroom ขนาด 28.50 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,190,000 บาท แต่ถ้าคุณจองภายในรายการ Unit Flash Sale 7 วัน หั่นราคา รับส่วนลดไปเลยค่ะ 50,000 บาท เหลือเพียงแค่ 4,140,000 บาท พิเศษรับผลตอบแทนในปีแรกเพิ่มเป็น 10%ค่ะ สำหรับยูนิต 2021 เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 28.50 ตารางเมตร ที่เปิดประตูเข้ามาจะพบกับโซน living ขนาดใหญ่ ที่มีทั้งโซฟา ชั้นวางทีวี และโต๊ะทานข้าว ติดกันจะเป็นห้องครัวที่เป็นครัวปิดแยกส่วนออกมา และไฮไลท์อยู่ที่ห้องนอนขนาดใหญ่ รองรับเตียงได้ถึง 6 ฟุต ซึ่งจะได้พื้นที่เต็มความกว้างของห้องเลยทีเดียว มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่แยกโซนระหว่างโซนแห้งและโซนเปียก ไปจนถึงโต๊ะเครื่องแป้ง และ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนกลางออกแบบมาได้อย่างเหนือระดับ อย่าง Business Center อำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรองรับการทำงานแบบ Globalization พร้อมผู้ช่วยระดับมืออาชีพค่ะ Wellness Club เชื่อมต่อกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยี Telemedicine และ Sky Lounge Wine and Cigar Bar ดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ำคืนของศรีราชา ที่บนบาร์ชั้น 26 ให้คุณได้พบปะสังสรรค์ พร้อมเครื่องดื่มแก้วโปรดเคล้าไปกับเสียงเปียโนได้ที่นี่ค่ะ ทำเลนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นทำเลผืนสุดท้ายกลางเมืองศรีราชา อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทใกล้ห้างสรรพสินค้า และสถานศึกษามากมาย เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่เพียบพร้อมเหมาะแก่การซื้อไว้ ลงทุนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ยูนิต 2021 เป็นยูนิตสำหรับการลงทุน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,190,000 บาท พร้อมรับผลตอบแทนถึง 10%ในปีแรก จองวันนี้ยูนิต Flash Sale หั่นราคาเหลือเพียงแค่ 4,140,000 บาท รับส่วนลดกันไปเลยถึง 50,000 บาทค่ะ Add Line สแกน QR Code ด้านล่างตรงนี้รีบ ๆ เลยนะคะ ดีลนี้มีเวลาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น และเพิ่มให้อีกรางวัลสำหรับคนจองไว รับไปเลยค่ะ กับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาท และเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้ในงาน Origin Final Sale ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ณศูนย์การค้าสยามพารากอน ในวันที่ 15-18 ธันวาคมนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการ Unit Flash Sale 7 วันหั่นราคาได้ใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ